ป้อหลวงสีมาปกครองประชาราษฎร พอกอยบ่ฮือเดือดทอนบ่ได้อาวรณ์หลับนอนสบายแต่เมินไปลายปะลวงออกจุหลอกลูกบ้านเสียหาย หมู่บ้านราวุ่นราวายพี่น้องตั้งหลายเปิ้นก็เริ่มจัง
พี่น้องหมู่บ้านเฮางานบ้านงานจองบ่ช่วยกันพอเหรองานปล่อยหลวงบ้านเฮาแต่พอหาสถาบ้านเฮาบ่หันสักคนอายหน้าอายตาอายเฮือบ้านเปิ้นถ้าเป็นจะเอหนาป้อหลวงคิดว่าแล้วงานนี่หนาป้อหลวงก็จะ
ลาออกนะพ่อหลวง
จังหมู่บ้านเฮา
ป้อหลวงสีมา ถึงคราหน้าที่ต้องพัง เจ้าบ้านเขารวมพลังทำลายความหวังก่อนถึงเวลาเขารวมกันคนล้มอำนาจ ถึงการหมดวาสนา ไปเตอะป้อหลวงสีมาไปอยู่กลางนาเลี้ยงมาผู้จน
ประกาศของคณะลุงลังหักษาหมู่บ้านจักกาหัวเขียวเนื่องจากว่าพ่อหลวงสีมาปกครองหมู่บ้านด้วยความเดือดร้อนคณะลุงลังหักษาหมู่บ้านหรือรสม.ขอปฏิวัติยึดปฏิทินยึดอำนาจพ่อหลวงสีมาตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบทำตามคำสั่งของข้าผู้เดียวจากข้าพเจ้าเข้าปูจาบิ๊กจื้นใจเดียวหัวหน้าคณะลุงลังหักษาหมู่บ้านโปรดฟังแถมข้าง
ป้อหลวงสีมา ถึงคราหน้าที่ขัดสน โดนยึดทรัพย์สินของตนแม่งัวตัวมนก็โดนยึดไป สากมองล้องเข้าเตารีดมุยมีดบ่เหลืออันใด จากบ้านเคยอยู่สบายแต่นี้ต่อไปไผบ่พอก้อย
ประกาศฉบับที่สองป้อหลวงสีมามีพฤติกรรมน่าสงสัยหลายอย่างเป็นป้อหลวงมาบ่เหมินบ่นานแต่มีทรัพย์สินนักหนาจารีรวยอึ่งยึอึ่งยึงดังนั้นคณะลุงลังฮักษาหมู่บ้านขอประกาศยึดทรัพย์สินของป้อหลวงสีมาดังนี้สตังในถุง282 บาทรถถีบ1กันบ้านหรือประตูพร้อมหงไฟคอกงัวสลี2ผืนผ้าตัวขี้งา2ผืนสาดเก่า1ผืนไข่ไก่ในเล่าเนี่ยของไผ
ของข้ากะ
เอายึด แล้วก็เตียวพุทธกุลนี่ของไผ
ของข้ากะ
ยึดฮือหมดพร้อมถึงขอเนรเทศฮือป้อหลวงเนี่ยไปอยู่กลางตรงพุ่นห้ามเข้าหมู่บ้านเด็ดขาดจบประกาศจื่นใจเดียวหัวหน้าคณะรสม.
ป่อหลวงสีมา อานิจจาชะตาทดถอย อยู่นากลางป่ากลางดอยโศกเศร้าเหงาหงอยตัวตนคนเดียวตัดใจลืมได้เรื่องเก่า ง้อยเหงาไผ่บ่แลเลี้ยวมีเพียงหมาโกงตัวเดียวเป็นเปื้อนเป็นเสียวอยู่ห่างกลางนา ป้าหลวงเป็นจะได้ห้องหา
จะไปมาห้องบ่หลวงบ่หลวงแหมกูบ่ยุ่งบ่เกี่ยวอย่างสักอย่างแล้ว
ลูกเมียแล้วลุงเปิ้นจะยึดตีนาแห่หัวใจกะ
จังมัน
ที่ดินที่บ้านลงมาเสียดายกะ
จังมันหาไม่ได้
ได้ข่าวว่าป้าหลวงคนใหม่เปิ้นจะมาแต่งงานกับแสงล่าน้องเมียอินลุงมันพวกคนฮือนี่นะ
เฮ้ยปอข้าทนบ่ไหวแล้วมันข่มเหงน้ำใจกันเกินไปแล้วเอาอย่างบอกว่าแต่แสงล่าของข้าใครอย่าแตะต่อไปนี้ข้าจะสู้สู้เพื่อแสงล่าสู้ตาย